ที่ตุมตาม ที่ตุมตามอะไรอ่ะกับ ลากแหววไปใช่ไหมอ่าแล้วก็อุ๋งอิงตลาดสับกันแล้วก็ประมาณว่าถ่ายฉากนั้นแหละ ตอนที่ถ่ายร้องไห้จริงๆนะครับอุ๋งอิง ถ่ายไปแล้วอุ๋งอิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วร้องไห้แล้วก็ทีมงานได้หยุดถ่ายเฉยๆอยากรู้เหมือนกันว่าอีหลาตอนนั้นเป็นหยังคือคือไห้ นะครับ
มันมันเศร้าค่ะถ้าถามว่าเป็นหยังคือไห้มันก็เศร้าในใจเพราะว่ามันเห็นภาพ มันเห็นภาพที่ แม่นค่ะเห็นคายอ้อแล้วเห็นแหววถูก ถูกตีอะ มันเป็นภาพเข้ามาในหัวแล้วมันไห้เทื่อนี้หนูก็บ่รู้ว่าไห้ ไห้ออกมาตอนใดแต่รู้รู้สึกว่าเจ้าของเศร้า
นี่เป็นบรรยากาศการอินเข้าไปนะคะ
พี่เบลอ่ะ อ่าเดี๋ยวอีกหนึ่งซีนครับ
ค่ะอีกหนึ่งซีนค่ะ
ค่ะ ของหนูก็จะเป็นซีนที่อ่าซีนที่เราถ่ายทำกันตอนกลางคืนค่ะ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็คือมันเป็นอ่าแม่น้ำแล้วก็เป็นริมตลิ่งนะคะ แล้วทีนี้หนูเข้าซีนกับพี่เน็กวันนั้นเป็นซีนบ่อน้ำร้างนี่แหละ แล้วหนูก็เลยเหลือบไปเห็นศาลไม้เก่าๆอ่าตรงนึงนะคะ หนูก็เลยแบบว่าเห็นเงาไหมคะเห็นเงาคนตัวสูงๆสีดำตัวสูงมากสูงกว่าศาลเลย หนูก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง หน้าที่ตรงนั้น ตอนแรกอะหนูนึกว่าเขาเซตขึ้นมาเพื่อเป็นฉากถ่ายหนังถ่ายละครจังซี่ค่ะ แต่ที่จริงก็เห็นจริง ๆ ค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคล
โอ้ดิฉันขนลุกเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะอ่ะเอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานแจกโปสเตอร์นะคะให้กับทั้งแปดท่านนะคะบนเวทีค่ะเดี๋ยวเราจะมาหาผู้โชคดีค่ะนะคะให้นักแสดงเขาเป็นคนชี้เลยค่ะชี้ป้าบเพิ่นลงมารับนะคะแล้วเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันค่ะนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งนะคะสำหรับ Movie Star Show ค่ะกับ Special Guest นะคะอ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานแจกนะคะโปสเตอร์ให้กับนักแสดงทั้งแปดท่านค่ะทั้งคุณการทั้งคุณตุมตามคุณเบลนะคะคุณอุ๋งอิงคุณออมแอมคุณเน็กนะคะบอสโจแล้วก็คุณหมูหยองของเราค่ะนะคะให้
แม่เพิ่นสิเอาไปติดใส่น้องมานี่
เอาไปติด
สิบ่ให้ใส่กันซะที
เอาไปติด เอาไปติดในห้องนอน
โปสเตอร์ก็ได้
ว้ายว่าเป็นตายานแท้
คือเป็นตาย่านแท้
นะคะโอ้โห
อย่าเสือจนกว่าสิได้เบิ่ง
เอาไปติดในห้องนอน
โอ้ที่ในห้องนอน
กสิรับฝันหวานไปยังสั่นนะคะ
ผมก็ได้
อ่าที่นั่งชมภาพยนตร์อยู่ท่านไหนที่รู้สึกว่าโอ้ยชอบมากเลยโปสเตอร์นะคะ
อ่าร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ กับการโปสเตอร์ได้รับโปสเตอร์
ค่ะ
ถือว่าเป็นที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะนะคะต้องบอกว่าตั๋วเต็มนะคะรอบต่อไปก็เต็มนะคะ เอส เอฟ ของเราเอาละค่ะตอนนี้มาเลยค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะได้นี่คุณได้รับจากมือของนักแสดงเลยแล้วเราขออนุญาตถ่ายภาพด้วยนะคะพร้อมกับติด แฮชแท็ก คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นะคะแล้วก็ เอส เอฟ Cinema ค่ะคุณผู้ชมมาเลยค่ะนะคะ คนละหนึ่งคนละหนึ่งค่ะ พี่หมูหยองจะขายออกไหมเนี่ย ใครจะมาแบบว่ารับจากมือพี่หมูหยองนะคะบอสโจอ่ะคุณการคุณเบลนะคะ คุณเน็กคุณอุ๋งอิง คุณออมแอมนะคะอ่ะมาค่ะมาค่ะนะคะ ยืนโดนก็นี่กันสิรอบต่อไปกันสิเพราะที่เขาช่องเดไปยังสั่นนะคะ เพราะว่าเรามีรอบนะคะบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะโอ้โหตอนนี้ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะคุณผู้ชมมาเลยมาเลยนะคะ
เอ
นี
อ คุณค่รูพักก็มาโอ้
โอ้ครับผม
อุ้ยไปไปมามานี่สิเกินบ่เนาะนี่เนาะนี่สิเกินแปดบ่เนาะพี่เน็กอยู่ด้านหลังนะครับ
พ่อพัฒนา
พี่ พี่เน็กอยู่ด้านหลังนะคะพี่เน็กนั่งอยู่นะ
เมบ่พ่อกันเอาไปถ่ายเอกสารเอาก็ได้ตัวผมว่าผู้ใดแล้วไปถ่ายเอกสารน้ำ
ใครที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวข้างๆโรงหนังเดี๋ยวผมปล่อยใบละสองร้อยนะครับ
เย้
ครับผม
หากินง่ายเนาะ
ครับผมมันเหลือหลายนะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ตัวแทนความรู้สึกหลังจากชมภาพยนตร์นิดนึงค่ะ ที่มารับโปสเตอร์ เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ขาน้องจ๋า
สนุกค่ะ
ตกใจไหมคุณเอาโปสเตอร์ไปคุณจะผวาไหมเนี่ย ไม่ไม่สนนะพี่หนูอยากได้จากมือนักแสดงค่ะอ่าขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
ดีใจมากเลยจ้ะติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอดเลยค่ะ
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะคะ เป็นยังไงบ้างบทบาทของเขาในภาพยนตร์
สุดยอดเลยค่ะ
เอ้ยยิ้มเปิยเปิยเว้าไปยิ้มไปบอสขานะคะ
ดีใจที่ได้มาดูวันนี้ค่ะ
นี่ค่ะ ไอชาติค่ะ สัมภาษณ์จักหน่อยเนี่ยค่ะ เป็นยังไงค่ะความรู้สึก
อ่ามวนมวนไหลครับผมมวนจนบ่ลุกไปเหี่ยวเลยครับ
เอ้าเบิ่งหนังผียังไงคือมวนแบบที่นี่บ่แม่นเบิ่งหมอลำเด้
สังเกตเบิ่งคนอยู่นี่ประมาณสองร้อยกว่านะครับบ่บ่ลุกเลยครับผม แบบน่าจะตื่นเต้นทุกฉากนะครับ
เป็นผลงานที่ทีม เอส เอฟ ของเราล็อกประตูนั่นเองนะคะ ไม่ใช่นะคะอ่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะเซ็ตแก๊งนี้เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อยู่อยู่ชัยภูมิตั้งใจมาดูหนังที่ขอนแก่นเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงตั้งแต่วันแรก แล้วก็ภูมิใจที่ได้มาเลยค่ะ
โอ้โหปรบมือหน่อยค่ะคุณขาขนลุกเลยนะคะอ่ะสาวๆเป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ น่ากลัวค่ะ
หมายถึงพี่ใช่ไหมคะว่าไม่ใช่
พี่ทำแทนสวยมากครับ
นี่เอาละค่ะนะคะ ฝั่งด้านโน้นอีกสักเล็กน้อยค่ะ
สี่สิบปีไม่เคยดูภาพยนตร์ครับเพิ่งมาดูขายอ้อครับ
โอ้โหสุดยอดนะคะ
โอ้โห
ครั้งแรกเลยเหรอพ่อ
ดูแล้วดูอีกได้นะพ่อนะครับ ช่วยสนับสนุนกัน
นี่แสดงว่าเป็น เอฟ ซี นะคะ
เอฟซีเพชรบ้านแพงครับ
สุดยอดเลย
โอ้น่ารัก
อยู่ซัมสูงครับไป
บัดที่นี่
ผมผมคนซัมสูงครับไปเรียนอยู่ซัมสูง
บัดที่นี่นี่ละอยู่หน้าโรงหนังนี่ละซื้อมือซื้อเป็นติดใจ
โอ้ สุดยอดนะคะ
ขนาดหมอลำยังฉายซอดแจ้งเดี๋ยวผมจะไปบอกโรงหนังผู้ใหญ่บอกว่าเอาฉายหนังซอดแจ้งไปเลยผู้ใดอยากมารอบดึกกับมาสิเบ
โอเคค่ะเอาละค่ะตอนนี้ได้ภาพแล้วเดี๋ยวเราจะให้นักแสดงของเราหันหลังให้กับคุณผู้ชมเพื่อให้ภาพนะคะตากล้องถ่ายแพลนไปให้เห็นด้านหลังนะคะที่
เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับเตรียมยกมือนะครับ
อ่
ถ่ายรูปน้ำกันด้
อ่ะ
า
วยครับพี่น้องเด้อ
ด้านหลังเดี๋ยวก่อนนะฮะคือทุกคนจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิดแฟลชนะครับ
อ่
เอา
ขอกันทุกคนนะครับ
า
ทะเลดาวทะเลดาว
ภาพนี้จะสู่สายตาของนะครับคนทั่วประเทศนะครับขอทะเลดาวทุกคนนะครับเปิดโทรศัพท์แฟลชนะครับจับโทรศัพท์แล้วก็เปิดแฟลชกันทุกคนนะครับ
โอ้สวยมากคุณผู้ชม
โอ้ย
ขอกันทุกคนครับเดี๋ยวนะฮะขอกันให้ครบกันให้ครบกันทุกคนก่อนนะครับ
เปิดเปิดแฟลชใช่ไหมคะอันเดียวกับไฟฉายไหมคะบอสโจ
ใช่ครับ
อันเดียวกันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ขอทุกคนครับขอทุกคนนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะฮะ
สวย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 
อ่าเดี๋ยวนะฮะขอกันทุกคนนะครับ ขอทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวเราอ่ะหันหน้ามาทางนี้ครับทุกคนครับนี่
อ่า อ่ะโอเคค่ะหันหน้าค่ะหันหันหันหลังให้อันที่นั่งค่ะ
อันนี้ก็เปิดแฟลชด้วยกันนะครับคนออกมาก็เปิดแฟลชด้วยครับ
หันหน้าให้จอค่ะหันหน้าให้จอ
จะได้หลายๆพลังนะครับเวลาเข้ากล้อง
หันหน้าให้จอค่ะอ่ะ
เปิดแฟลชด้วยนะฮะเดี๋ยวนะครับเพราะว่าจะมีวิดีโอด้วยนะฮะ
อ่ะทุกคน Happy birthday
ยังยังยัง
แมนบอล่ะ
เดี๋ยวนะฮะชูไว้นะครับ
โอ้โหสวยงามมากช่างภาพหลักของเราเห็นไหมคะอยู่ใสล่ะอยู่นั่นอ๋ออยู่นั่นนะคะ ช่างภาพหลักนะคะหนุ่มเกาหลีสุดหล่อของเรานะคะผู้มีหนวดนิดหน่อยนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะนะคะ
อ่ะเตรียมนะครับอ่ะขอรูปก่อนอ่ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแรกเป็นรูปก่อนครับอ่ะทุกคนชูมือ
อ่าชูมือนิดนึงค่ะด้านหลังเห็นครบนะคะ
อ่าใช่ครับอ่าเดี๋ยวไปไปที่เดิมนะครับเดี๋ยวไปนั่งที่เดิมสลับคนที่นั่งกัน
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะผู้ได้รับโปสเตอร์
คนนั่งเคาน์เตอร์แล้วนั่งที่เดิมแล้วก็เปิดแฟลชให้ด้วยนะครับเปิดแฟลชให้ด้วยไปนั่งที่เดิมก่อนนะครับเดี๋ยวเราแสดง
เอาประจำที่นิดนึงค่ะเพื่อให้ทีมงานนะคะของเราได้ ภาพอันนะคะครบทุกท่านเลยนะ
หลายคนทักเฟซมาบอกว่าโอ้โหไปดูสองรอบสามรอบแล้วโอ้โหแล้วไปดูเพื่อสนับสนุนไปดูเพื่อรักและศรัทธาศิลปินที่ท่านชอบองค์กรที่ท่านชอบนะครับอ่านะครับ
ดิฉันดิฉันต้อง
เอาเป็นรูปก่อนนะครับ
ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะโอ้โห ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึงนะฮะ เราเตรียมยกโทรศัพท์ เอากล้องใหญ่นะฮะ
อ่ะกล้องใหญ่กล้องกลางก่อนนะคะคุณผู้ชม
เอายกนะฮะอ่ะยกทุกคนครับอ่ะ
ทะเลดาวค่ะนะคะ สวยงามค่ะ
อ่ะยกหนึ่งสองสาม
โอ้สวยมากคุณผู้ชม
ขอเป็นวิดีโอนะฮะเดี๋ยวขอเป็นวิดีโอนะครับ
นี่ท่านสามารถไปรับภาพตัวเองได้นะคะตามช่องทางนะคะ
แล้วทุกคนเดี๋ยวทุกคนตะโกนตะโกนด้วยกันว่าคายอ้อดังๆนะครับผม
ไคโอแล้วก็เฮนะครับอ่ะ
หรือใครอยากจะตะโกนว่าจวดจ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ใครอ้อโอเค
คายอ้อนะครับผมโอเคครับ
อ่านะครับยกโทรศัพท์อ้าว
ค่ะ
เดี๋ยวขอใหม่ครับขอใหม่หนึ่งสองสามไคอ้อนะ
เดี๋ยวผมนับให้ผมนับให้
อ่าพี่ครับ
อ่ะทุกคนครับผมพร้อมนะฮะหนึ่งสองสามคาย
ไค อ้อ
พันล้านพันล้านพันล้าน
เดี๋ยวครับ เอาสิบล้านร้อยล้านให้มันรอบแล้วครับเอาพันล้านครับ